แต้มมาได้แล้วนะคะตอนนี้ 7-10 ค่ะ3 เมตรกติกาไปบล็อกค่ะคราวนี้ โอ้จับได้เหมือนกันค่ะไพรัตน์
นี้ก็มา2คะแนนติดครับทางขอนแก่นสตาร์ครับ ดูเหมือนว่าได้ยาดีจากคุณสายใหม่มานะ
8-10 ค่ะ ยกมาบอลสั้น สะกิดบล็อกนิดนึงนะคะจังหวะลูกของทางวัชริยา
คือ
11-8 ค่ะ
ต้องหาทางหยุดเกมรุกของสุพรีมให้ได้บ้างนะครับ
กินเลยครับกินเลยครับกินเลยครับ
ทางขอนแก่นครับ
บอลแรกต้องตั้งค่ะลูกนี้เอ็มออนตีมา เก็บได้ค่ะสุพีมต้องแก้ไขโอ้โหแล้วแก้มาเป็นดีค่ะมาริกา
เนี่ยครับคือปัญหาของขอนแก่นครับ คือ ทำสุพีมไม่ได้แล้วเนี่ยต่อให้เป็นการแก้ของทางสุพีมเนี่ยก็ยังโห ยังไม่สามารถที่จะเก็บบอลมาเล่นได้ครับ เกมรับมีปัญหาวันนี้ขอนแก่นครับ
ยังห่างไปหน่อยค่ะบอลแรก เอ็มออนโอ้แล้วกดลูกนี้ไม่ข้ามอีกค่ะ
ได้มาติดต่อกัน2คะแนนก็จริงครับแต่คืนไปสุพีม3คะแนนครับขอนแก่นตอนนี้ครับ
นำอยู่ 13-8 นะคะสุพีม โสริยาเสิร์ฟ บอลแรกไม่ดีค่ะ
ขนาดเป็นลิเบโร่แล้วนะครับเป็นกันนิกาที่รับลูกแล้วนะครับแต่ว่า รับปลิ้นออกข้างไปซะอย่างนั้นนะครับ บอลซ้ายครับ
ต้องชมเลยนะคะว่าบอลเสิร์ฟนี้ก็ทำได้ดีค่ะ 14-8 นะคะเสิร์ฟต่อค่ะโสริยา นี่ค่ะบอลแรกยังเป็นปัญหา สรีเคาะข้ามมา สุพีมให้สุทัศน์หยอดยังรองทันค่ะขอนแก่น มาแล้วคราวนี้เป็นแต้มของขอนแก่นค่ะ จังหวะเคาะข้ามคืนไปสะกิดบล็อกสุพีมลงนะคะ
มาลองไม่ทันนะครับทางสุพีมครับดูครับ สุทัศน์ตานี่หยอดไปก่อนนะครับขอนแก่นก็พยายามแก้ขึ้นมาครับแล้วคัทรีไปฉลับทางมาริกาครับโอ้โห